สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตา สัตตมังมุนิราชสะสุนันตุสักโมกดัง ธัมมัสสวนกาโลอายังปดันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เยสันตาสันตจิตตติสรณะสรณะเอทะโลกันตเลวา ภุมมาภุมมาจะเดวาคุณคณะขานาปยาวตาสัพพกาลัง เอเตอายันตุเดวาวลคณกมเยเมลุลาเชวสันโต สันโตสันโตสเหตุมุนิวลวจนังโสตุมะขังสมคา สัพเพสุยกวาเลสุยคาเทวาจะพรหมโน ยังอาเมหิกตังปุญญังสัพพสัมปติสาดกัง สัพเพตังอนุโมทิตวาสมคาศาสเนลตาปมาดาลหิตาหนตุ อาลคาสุวิเศษโต ศาสนาสจโลกสาวุธิภวตุสัพพดา ศาสนาปิยโลกันจะเดวาลคันตุสัพพดา สติงนตุสุขีสเปปริวาเรหิอัตโน อนิคาสุมนาหนตุสหสเบหิ ยาดิภี ลายโตวาโจลโตวา มนุสโตวามนุสโตวา อากิโตวาอุทกโตวา ปิสาจโตวาคานุกโตวา กันตกโตวานาคตโตวา เทนาปดาโลกโตวาสดามโตวาอสันติติโตวาสัพพุริสโตวา จันดาทิอาสามิกาโกนากุบุลาหิวิชิกามณิสัพพดิปิอาชาตลชา สุกลามหิงสายคาลคาสาดีหิ นานาปยโตวานานาโลกโตวา นานาอุปัตวะโตวาอารักขังคันหันตุ ยังมังคลังดวาสสหิจินตยิงสุสาเดวกา โสธานังนาดิกาชันติอาทติงสัญจมังคลัง เดสีตังเดวเดเวนะสัพพปะปะวินาสนัง สัพพโลกาหิตทายะมังคลังตังพนามเห เอวังเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัติยังวิหารติเจตวเนอนาถปิณฑิกาสอาราเม อัตโกอัญญตลาเดวตาภิกันตายะลติยาภิกันตวนาเกวลกะปัง เจตวนังโอบาเสตวาเยนะภควาเตนุปสังกมิ อุปสังกมิตวาภควันตังภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐาสี เอกมันตังทิตาโคสาเทวตาภควันตังคาทายะอัจฉบาสี ปูเทวามนุสาจมังคลานิอาจินตยุง อากังกมานาโสธานังบรูหิมังครมุตตมังอเสวนาจาปารานังปานิดานันจะเสวนา ปูชาจาปูชเนยานังเอตังมังคลมุตตมัง ปฏิรูปเดสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตา อาตสมาปณิทิจะเอตังมังคลมุตตมัง ภาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจะยาวาจาเอตังมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังพุทธทาลสสังฆโหอนากุลาจะกามันตาเอตังมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห อนวัชานิกามานิเอตังมังคลมุตตมัง อารติวิลติปาปามัชปานาจะสังยโม อัปมาโทจะธัมเมสุเอตังมังคลมุตตมัง กาลโวจนิวาโตจะสันตุทิจกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตังมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสดาสมนานัญญาดัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉาเอตังมังคลมุตตมัง ตโปจะพระมจริยัญญาริยสัจจานะดัสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตังมังคลมุตตมัง พุทธสโลกดาเมหิจิตังยาสนกัมปติ อโศกังวิลชังเขมังเอตังมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานาสัพพธรรมปลาชิตา สัพพทโสทิงคาชันติตังเตสังมังคลมุตตมัง มังคลสุตังนิธิตัง
เป็นไงบ้างท่านเอ
ผม
วันนี้
ผมจะพูดกับอาจารย์เรื่องที่ตอนที่อาจารย์ทักผมเรื่องป้ายอะครับ
ฮะ
ตอนที่อาจารย์ทักผมเรื่องป้ายอะ
อ๋อเรื่องป้ายโรงเรียน
ครับ คืออย่างนี้อาจารย์ เวลาผมเดินเนี่ย อาจารย์จะบอกว่าให้ผมเนี่ย มารู้สึกทางตา
อ่า
ผมก็รู้สึกทางตาในขณะที่ผมเดินไปเนี่ย ผมเห็นป้ายเนี่ย ผมก็รู้สึกทางตา
ใช่
อยู่ๆตอนที่อาจารย์เรียกผมอะ ความรู้สึกผมอะมันเปลี่ยน
ตอนนั้นอยู่ที่ไหน
มันเปลี่ยนความ ก็ผมเดินอยู่บนถนนเนี่ยแหละอาจารย์
<laughs> อ๋อ
ผมเดินเดินอยู่บนถนนและอาจารย์เรียกผมอะ
อ่า ใช่ใช่ อ่า
มัน มันเกิดการย้ายทวารนะอาจารย์
อืม
จากตาไปหู
ใช่ อืม <laughs> อ่า ย้ายมันย้ายย้ายอารมณ์ได้
มันมันย้ายอารมณ์ใช่อาจารย์ จากที่ผมอะมีมีความรู้สึกทางตาอยู่ตอนนั้นอะ
อ่า
แล้วอยู่ๆอาจารย์เรีย่กผมเนี่ย
ใช
ผมเกิดความรู้สึกเลยนะอาจารย์
อ่า
ว่ามันจะรู้สึกที่มันจะรู้สึกตัวก่อน
ใช่
แล้วหลังจากนั้นมันก็ไปที่หู มันจะไปเด่นที่หู
อ่า
พอมันไปเด่นที่หูปุ๊บเนี่ย ผมอะ ก็เลย
อ่า
รู้ถึงความรู้สึกตรงนี้ไงครับ แล้วมันก็กลับมาที่ทางตาเหมือนเดิม
ใช่ใช่
เหมือนกับว่ามัน
อ่า
มันสลับไปสลับมานะอาจารย์
ใช่มันต้องเป็นงั้นแหละ
ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ตอนที่ปกติอะอาจารย์ เวลาใครเรียกผมหรือผมได้ยินเสียงอะไร ผมจะไม่มีตรงนี้ ก็เหมือนกับว่าได้ยินก็คือแค่ได้ยินไงครับอาจารย์
เอา อ๋อวันนี้ได้ยินชัดไหมที่ผมเรียกอ่ะ
ชัดอาจารย์ ชัด อาจารย์เรียกจนอารมณ์ผมเปลี่ยนเลยอะ เปลี่ยนจากตาไปหูเลย
อืม นั่นสิเพราะว่าเป็นห่วงว่าจะเข้าถ้ำอยู่
ครับ อาจารย์เรียกเสียงดังด้วยผมก็เลยรู้
อืม
รู้รู้ซึ่งตรง่นี้ได้อาจารย์
ใช อ่า
ซึ่งมัน มันแต่ว่าไอตอนความรู้สึกตัวเนี่ยอาจารย์ มันดูยากมากเลยนะอาจารย์ มัน
มันมัน
เบามาก
มันเบา หมายถึงว่ามันมันรู้ไม่ชัดเจนหรือไง
ใช่อาจารย์ใช่ครับ ครับ
ได้ยินไม่ชัดเจน
ไม่ไม่ใช่ครับ ความรู้สึกตัวครับ ตอนที่มันเปลี่ยนมาแล้วเกิดความรู้สึกตัวเนี่ย มันเบามาก มันไม่ค่อยชัดอะ แต่มันรู้สึก
ตอนแรกๆใช่ไหม
มันรู้สึกได้ตอนที่อาจารย์เรียกผมอะ มันจะเปลี่ยนจากตาไปหูเนี่ย มันจะรู้สึกตัวก่อนอาจารย์
อ่า
มันจะกลับที่ความรู้สึกตัวก่อน เหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีคนมาสะกิดเราแล้วเรารู้อะ
อ่า
เป็นแบบนั้นอะ แต่มันเบามากอาจารย์
ใช่ใช่
แล้วมันก็เปลี่ยนไปหู แต่ไอตอนหูกับตาเนี่ยมันชัด
อ่า มันเปลี่ยนได้แต่ว่า ที่มันเบาอ่ะ
ครับ
มันอาจจะเพิ่งออกมารู้เพราะมันเข้าถ้ำอยู่มันเพิ่งออกจากถ้ำก็ได้
อ๋อ
เพราะว่ามันเปลี่ยน
อารมณ์มันเปลี่ยนฉับพลันเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่อารมณ์มันเปลี่ยนแล้วก็ความรู้สึกมันก็เลย เสียงต่างๆมันก็เลยไม่ชัดเจน
ครับ
ทางตาก็ไม่ชัดเจน
ครับ
นั่นแหละคล้ายๆมันอะไรเจ็ดสิบยี่สิบ
อ่า ผมออกมาจากถ้ำมากกว่านั้นอาจารย์
อ่า
ทางทาง อยู่ข้างนอกเนี่ยก็ประมาณ แปดสิบ
อ่า
ในถ้ำมายี่สิบอาจารย์
อ่า
ไม่อย่างนั้นน่ะอาการพวกนี้มันจะไม่เกิดอาจารย์
นั่นเลย
อาจารย์เรียกผมให้ตายผมก็ไม่ได้ยิน
เออเพราะมันเข้าลึกอ่ะ
ครับผมประเภทแบบนั้นเลย
แต่ตอนนี้มันมันเพียงเข้าไป แล้วก็ออกมา
ครับ มันเหมือนมันสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์ความรู้สึกผมอะ
มัน อ่าเหตุมันเกิดจากตรงไหนเนาะที่มันเข้าถ้ำตรงเนี้ย
อ๋อมันเพลินอาจารย์ มันเพลิน
นั่นแหละก่อนที่มันจะเพลินตรงเนี้ย
ผมเห็นเห็นสีไงอาจารย์เห็นสี
อ่า อ่าอ่า
เห็นสี
ทางตา
ทางตาอาจารย์
แล้วต่อมา
มันก็เพลินในสีไงอาจารย์เห็นสีแล้วผมก็ดูสีอ่ะ มันเป็นสีเหลืองอ่ะอาจารย์ผมก็ดูแล้วผมก็คิด คิดเรื่องที่อาจารย์พูดอ่ะ
อ๋อมันไปเรื่องอดีต
ครับมันไปลงมโนอยู่ตอนนั้นนะอาจารย์
อ่า
พอมันลงมโนไปสักพักแต่มันลงไม่มากนะอาจารย์เพราะผมอ่ะยังได้ยินเสียงรถอยู่
อ่า
รถเวลาวิ่งเนี่ยยังได้ยินอยู่
มันจะได้ยินแต่ว่ามันไม่ไม่รุนแรงมันเบาๆอ่า
ครับ คราวเนี้ยแต่พออาจารย์เรียกอ่ะโอ้โหมันตอนที่มันออกมาเนี่ยอาจารย์ผมเลยเห็นชัดไงอาจารย์
อ่า นั่นแหละตรงเนี้ยมันเข้าถ้ำอยู่
ครับตอนที่มันสลับจากตาไปหูเนี่ยมันหลุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาอย่างเงี้ย
อ่า ไม่เป็นไรหรอกให้เรียนรู้เพราะว่ามันยังเข้าไม่ลึก
ครับ
แต่ถ้าเข้าลึกมันก็จะ
ผมไม่ได้ยินอาจารย์ผมบอกเลย
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ผมจะเพลินอยู่ไอ้ไอ้ทางตานั่นน่ะ
ทางตาทางหูอะไรก็ไม่ได้ยิน
ครับ
อ่าแล้วพอเปลี่ยนอารมณ์ปั๊บเห็นไหมฮะ เปลี่ยนอารมณ์ปั๊บแล้วก็กลับมา
ครับ
กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์
เออ
ผมว่าได้ยินเสียงอาจารย์ชัดได้ยินเสียงรถชัด
เออ
รู้การเดินชัด
เออ
มันมันชัดหมดอะถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการสนทนากันแบบนี้อาจารย์
ยัง ใช่ เออเออ
อารมณ์ผมว่ามันจะถูกแตกออกแล้วผมว่าจะรับรู้ได้อาจารย์
อ่า
แต่ถ้าผมแบบ เดินไปนิ่งๆเนี่ยมันก็มีเป็นบางครั้งอาจารย์ที่มันเข้าบ้างไม่เข้าบ้างรู้บ้างไม่รู้บ้าง
อ่า
มันสลับไปสลับมาอยู่อย่างเงี้ยอาจารย์
อ่าก็ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แต่ถ้ามันเข้าลึกแล้วมันจะไม่รับรู้ทางตาทางหูนี่ไง
ไม่ลึกอาจารย์ไม่ลึกผมบอกเลยตอนนี้ไม่ลึก
มันจะไม่มันจะไม่มันจะ ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รับรู้อารมณ์ทางตาทางหู
ครับ ครับ เส้นทางมันจะหายเลยนะอาจารย์ถ้าเวลาผมลงลึกอ่ะ
นั่นแหละสิเพราะว่ามันมันไม่รับรู้ทางตา
มันจะหาย ครับผมผมนึกไม่ได้ว่าเราเดินผ่านตรงเนี้ยมาตอนไหน
อ่า
แต่ตอนเนี้ยผมรู้ผมระลึกรู้ได้หมดอาจารย์ผมนึกนึกออกหมดแต่ตอนนั้นน่ะผมระลึกรู้อะไรไม่ได้เลยอาจารย์
อ่าอ่า เออ อืม
โอ้แต่อาจารย์
ถ้ารู้ไม่ได้เนี่ยอาการน่าเป็นห่วง
ครับารย์แก้ผมมานี่จะปีนึงแล้วเนี่ยผมหายไปสี่เดือนเนี่ย
เอ อ
กลับมาอีกทีก็โอเคดีขึ้น
ก็ ก็ไม่เป็นไร กลับมาใหม่
ครับ
แล้วก็ ขอให้เหมือนเดิม
อาจารย์ อาจารย์ ขอถามอะไรเรื่องหนึ่งสิอาจารย์แต่ว่ามันเกี่ยวกับสมาธิอาจารย์มันไม่ได้เกี่ยวกับ
อ่า
วิ
อ่า
วิปัสสนาตอนที่อาจารย์สุรเดชบอกว่าที่ผมคิดถึงวัดเขาสนามชัยเนี่ยอันนั้นเขาเรียกวิตกพอนึกถึงเรื่องปุ๊บมันเป็นวิจารณ์
อืม
ท่านอย่างนั้นนะอาจารย์ถ้าสมมุติว่าผมนั่งสมาธิเมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมคิดถึงเรื่องลูกมันก็เป็นวิตกสิอาจารย์ มันไม่ใช่ฟุ้งซ่านเหรออาจารย์มันเป็นนิวรณ์ไม่ใช่เหรอแล้วไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นน่ะ
เออ มันก็เป็นนิวรณ์ได้ด้วย นิวรณ์มีห้าอย่างใช่ไหม
ครับ
กามฉันทะพยาปาทะถีนมิทะ
ครับ ครับ ครับ
อุทธัจจะกุกุจจะ
ครับ
เนี่ย
แต่มันก้ำกึ่งมากเลยนะอาจารย์มันไม่ใช่เป็นอารมณ์ที่มันถูกยกขึ้นมาเหรออาจารย์
แต่ว่ามัน ถ้าสรุปแล้วคือมันบริหารจัดการอะไรไม่ได้
อืม
มันไม่เหมือน ที่ออกไปรู้ทางตาทางหู
ใช่ใช่ครับทาง
ลงใจเนี่ยมันจะบริหารได้
ครับ
และมันก็มีตัวปาริหาริกับปัญญาอยู่
ชัดเจน ใช่มันชัดเจน
แต่ถ้าหากว่ามันไปรวมไปนิ่งตัวนั้นมันบริหารอะไรไม่ได้อะ
อืม
มันไม่ทำอะไรแล้วแหละมันเอาเฉพาะที่เดียวของมัน
ครับ อ๋อผมอะเกิดข้อสงสัยแต่ผม ถามอะพอท่านอุปมามาแบบนั้นอะผมก็เลยหยุดถามเลย
อ่า
เพราะว่าผมมันจะไปก้ำกึ่งกับไอ้ทีนมิทะอะอาจารย์
นั่นแหละตัวนั้นนะมันทำให้ ไม่สะดวกในการบริหารเรื่องกรรมฐานเนาะ
ครับ ครับ ผมอะมานั่งคิดเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็น่าจะเข้าฌานได้ตั้งนานแล้วล่ะเพราะว่ามัน
มันยังไม่เป็น
ฟุ้งซ่านมันอะไรพวกเนี้ย
มันมันมันยังไม่เป็นนะ
ใช่อาจารย์เพราะว่า
ถ้าถ้าเป็นก็ได้ก็ดีแต่มันยังไม่เป็นยังไม่เข้าหรอก
ใช่อาจารย์ผมผมรู้ว่ามัน
มันไม่ใช่ปัจจัยของมัน
แต่เวลาพูดเนี่ยอาจารย์ วิตกวิจารณ์กับทีนมิทะเนี่ยโอ้โหมันใกล้กันมากเลยนะอาจารย์ใกล้
ใกล้กันแต่ว่า มัน มันถ้าสรุปแล้วคือมันทำงานไม่ได้
ครับ
มันไม่สามารถจะต่อยอดได้
ครับ
ทำอะไรไม่ได้เข้าฌานก็ไม่ได้เจริญวิปัสสนาต่อก็ไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ก็เลยให้เลิกไง
ก็ไม่ได้ ฟุ้งซ่านไปลงใจหมด
นั่นน่ะให้เลิกออกมามันถึงจะจะ มาต่อยอดได้แต่ถ้าหากว่าทำแบบนั้นมันต่อยอดไม่ได้เจริญวิปัสสนาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้หมดอ่ะ
ครับ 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 ที่ผมคิดอะถูกแล้วผมคิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นอะมันจะฟุ้งซ่านแล้วมันจะลงใจ
นั่นแหละเพราะกลัวมันฟุ้งซ่านไงแล้วก็พยายามหลบ
ครับแล้วมันลงใจด้วยอาจารย์ตัวผมอะ
เพื่อมัน อ่าก็มันหลบทางใจนั่นแหละคือมันหลบแล้วมันทำให้
ครับ ฮะ
ไม่รับรู้อารมณ์เท่าที่ควรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
เหมือนเมื่อก่อนอะ
นั่นแหละมันก็ไปเข้าถ้ำอย่างเงี้ยมันบริหารไม่ได้
ครับ ครับ
และไอ้ความรู้สึกตัวก็เกิดไม่ได้
ใช่อาจารย์ ไอ้อาการแบบวันเนี้ยก็จะไม่เกิด
ไม่มีทางเลย
ถ้าผม ถ้าผมเป็นแบบนั้นน่ะอาจารย์
ทำมากี่ปีแล้วอ่ะ ไปไหนอ่ะพายเรือไม่แก้เชือกอ่ะ
ไม่ไปเลยอาจารย์ ไม่ไปเลยอาจารย์
ไม่ไปไหนหรอก
ครับ แล้วเรือมันจะจมเอาอ่ะอาจารย์
นั่นน่ะสิมันไม่ไปไม่ไม่ไปไหน
ครับ
ก็เลิกสนใจเรื่องแบบนั้น เนี่ยมาสนใจเรื่องปัจจุบันตรงนี้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ
ครับ แสดงว่าสิ่งที่ผมคิดอ่ะถูกแล้ว
ก็นั่นแหละก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัวอย่างนี้ใหม่
ครับ ครับ แสดงว่าโอเคแล้ว ผมคิดถูกแล้ว
เออ
ผมอะ ผม แต่สิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ย เวลาผมนำไปปฏิบัติเนี่ย มันชัดเจนไงอาจารย์ แล้วมันเห็นได้
เออ
มันชัดเจนได้โดยการปฏิบัติเลย
เออ
แต่สิ่งที่ผมคุยกับอาจารย์สุเดชอะ ผมงงอาจารย์ แกพูดแบบก้ำกึ่งก้ำกึ่งมากอะ ผมก็เลยขอคุยกับแกนอกรอบไงอาจารย์ มันก็ยังก้ำกึ่งอยู่ ผมก็เลย
มัน
กลับไป
มันไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นนะ
ครับ ผมก็เลยกลับไปคิดน่ะ ผมกลับไปคิดนะ ถ้าผมไม่เชื่ออาจารย์ ผมไม่เชื่ออาจารย์สุเดช แล้วผมไปนั่งเนี่ย ผมจะเข้าอีหลอบเดิมเลย
บางทีมันหนักกว่าเก่าอีกเข้าไปลึกเลยแล้วก็ไอ้ทางตาทางหูก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รับรู้อะไร
ครับ ครับ ปัญญามันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยอาจารย์
อ่าความรู้สึกตัวที่จะมารู้
ไม่มีทางเลย
รูปนามอะไรมันก็ไม่ได้หรอก
ไอ้ที่เป็นแบบเนี้ย ผมจะหายไปเลย
อ่ามันมันต้องหายสงสัยไปเพราะถ้ามันยังสงสัยอยู่มันก็ยัง
ครับคราวเนี้ย ครับ
ยังยังไม่ไปไหนหรอก
ครับ แต่คราวเนี้ยไอ้ความคิดเนี้ยผมอะต้องการคนรับรอง
อ่า
ผมก็เลยมาคุยกับอาจารย์ อ้าว คิดเหมือนผม ผมก็เลยโอเค ผมเข้าใจแล้วอาจารย์
ใช่ก็ยกเลิกไปอย่างนั้นแหละ
ครับ ผมผมไม่เชื่อไงอาจารย์ ถ้าผมเชื่อผมทำแล้วอาจารย์ ผมไม่เชื่อ ผมเชื่ออาจารย์มากกว่า เพราะว่ามันเห็นผลมากกว่า และปัญญามันเกิดอาจารย์ อาจารย์ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกตัวได้ แล้วก็แยกสภาวะ เออ อาจารย์มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ตอนที่โยมใส่บาตรนะอาจารย์ ผมรู้แล้วว่าปีติ
เมื่อไหร่เมื่อเช้าหรือว่านานนะอ๋อเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์ ผมรู้แล้วว่าปีติผมอะมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เออ
ตอนที่ในขณะที่โยมใส่บาตรปุ๊บเนี่ยอาจารย์ ผมอะก็จะอนุโมทนาบุญ ในขณะที่อนุโมทนาบุญอะ
อ่ะ
ผมจะนึกถึงบุญ พอนึกถึงบุญปุ๊บเนี่ย ผมนึกถึง
อืม
เรื่อง เรื่องแบบ หนี้อะอาจารย์ที่ผมเคยบอกอาจารย์ว่า ผมมีความรู้สึกว่าเหมือนความเป็นหนี้ หนี้ที่จะต้องชดใช้
อืม
พอนึกถึงตรงนั้นน่ะ แต่มันเป็นกุศลนะอาจารย์จิตน่ะ พอเป็นกุศลปุ๊บเนี่ย ปิติมันเกิดเลยอาจารย์ พอนึกถึงเรื่องพวกนี้มันลงใจอยู่ไงอาจารย์ แล้วปิติมันเกิดขึ้น
แต่ตัวนี้ตัวนี้เป็น เป็นโสมนัส
ครับ มันเกิด แต่ว่าผมอะรู้อาจารย์ พอผมรู้ปุ๊บเนี่ย ผมก็แค่
อ่า
ย้าย ย้ายจากใจอะออกมา
ได้ อ่า
แล้วมันก็ดับไปอาจารย์ ความรู้สึกตรงนี้มันก็หายไป
ไม่ย้อนไปถึงเมื่อกี้นี้มันไปตึกนึกถึงอารมณ์อดีต
ครับ ครับอาจารย์
หรือคำพูดบัญญัติอะไรต่างๆดังนั้นนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ครับอาจารย์เป็นอารมณ์อดีต เป็นบัญญัติ ใช่ใช่อาจารย์
อ่าแต่ถ้าหากว่าเกิดโสมนัสแล้วไม่มีพวกนี้นะฮะ
ครับ
ไม่มีคำพูดไม่มีการตรึกอะไร
ครับ
ไม่มีอะไรทั้งหมดอะ
ครับ ครับ
แต่ขณะที่กำลัง
ใส่อยู่
รับบาตรกำลัง อ่า อ่ากำลังทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็เกิดโสมนัสตรงเนี้ย
ครับ
มันจะมันจะอีกอย่างหนึ่งไม่มีคำพูดไม่มีอะไรทั้งหมด
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวท่านมาตรงนี้นะปั๊บเนี่ย มาตรงนี้แล้วก็เรียนรู้
ครับ
เรียนรู้ที่ผมบอกว่ามหากุศลญาณสัมปยุตที่เป็นโสมนัสอ่ะ
ครับ
มันไม่มีการตึกการนึกอย่างเมื่อกี้ที่ท่านว่าหรอก
ครับ
ไม่มี
อ๋อแสดงว่ามันปรุงไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ตรงนั้นมันไปปรุงแต่งแล้วแล้วก็เอาเรื่องอะไรต่างๆมาปรุงแต่ง
ครับ มันต่างกันจากวันที่ผมบอกอาจารย์วันนั้นน่ะ
เออ
ที่โยมมาน่ะที่ผมบอกว่าอยู่ๆอะปิติมันก็ขึ้นน่ะ
อ่า
มันจะต่างกันแต่
อ่าใช่
ผมผมแยกไม่ออกพอผมคุยกับอาจารย์เนี่ยผมเริ่มแยกออก
มันมัน ตรงนั้นน่ะมันไปปรุงแต่งก่อนแล้วไปปรุงแต่งเรื่องบุญเรื่องอะไรต่างๆ
ครับครับ
แต่มาเรียนรู้ที่ไม่ปรุงแต่ง และทำให้เกิดโสมนัสได้
อ๋อ อ๋อ
อย่างเวลาเอาท่านรับบาตร
ครับ
เวลาท่าน ใส่อาหารให้ผมอะไรเงี้ย
ครับครับ
ท่านเรียนรู้ว่ามันไม่มีบัญญัติพวกนี้หรอก
ไม่มีใช่อาจารย์
ไม่มีคำพูดอะไร
มันจะเป็นปิติขึ้นมาเองปื๊ด
มันก็ไม่ใช่ปิติหรอกมันเป็นโสมนัส
ครับครับเป็นโสมนัสขึ้นมา
นะมันต้องแยกให้ออกว่าไอ้ไอ้โสมนัสตัวนี้มันเกิดจากมหากุศล นะแล้วมันไม่มีการปรุงแต่งหรอกมันจะรู้เลยเนี่ยนี่ทำอะไรกำลังทำอะไรทำอะไร
ครับ ครับ
แล้วตัวนี้มันจะมีสติจะมากำกับมันไม่มีคำพูดอะไร
ครับ
นะ และสามารถความรู้สึกตัวก็เกิดได้ถ้าฝึกเอาไว้ดี
อืม ครับ
ขณะกำลังรับบาตร
ครับ
กำลังถวายทาน
ครับ ให้มันเกิดก่อนอาจารย์แล้วผมจะบอก
ก็ก็เนี่ยบอกให้รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มทำเลยเอาเอาเอา
ครับ
เอาอาหารออกมา
ครับ
อืม
แต่ โอ้โหอาจารย์อาจารย์ อธิบายแบบเนี้ยผมเห็นภาพ
มันมันต้องไปเห็นเนี่ยอย่างตอนท่านทำเนี่ยมันมีคำพูดอะไรไหมเออเนี่ยเนี่ยเรียนรู้จากที่มันไม่มีคำพูดกับที่มีคำพูดอะไร
ผมเห็นภาพ ไม่มีครับอาจารย์ พอพออาจารย์พูดคำว่าเอาอาหารออกมาปุ๊บเนี่ยผมจะระลึกได้ว่าเราจะต้องทำมันไม่มีคำพูดอาจารย์
นะ อ่ามันไม่มีหรอกแล้วก็รู้กำลังทำตรงเนี้ย
มันเป็นการระลึกรู้ ครับ
มันไม่มีคำพูดอะไร แล้วโสมนัสหรืออุเบกขาอะไรมันก็มาพร้อมกันตรงนี้เลย มันไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไร
ครับ
เนี่ยเนี่ยมาเรียนรู้ทั้งบัญญัติมาเรียนรู้ทั้งปรมัตถ์ อืม
โอเคโอเค
ต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะไม่ใช่ว่าบัญญัติไม่ดีไม่ถูกไม่เอานะ
มันต้องอย่างนี้สิอาจารย์มันถึงจะเห็นจริง
เออ เนี่ย
เมื่อวานผมเห็นไม่จริงเลย
ก็ต้องเห็นทั้งสองอย่างนี่แหละ เนี่ยนะ
แต่ดีนะอาจารย์มันทำให้ผมรู้อะ ว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จ
เออ
ไม่งั้นผมจะไม่รู้อาจารย์
ใจก็เรียนรู้ อืม
ดีดีเมื่อวานคุยกันมีประโยชน์กับผมมากอาจารย์
มันต้องเรียนรู้ของจริงเลย อ่า
อาจารย์อาจารย์พิจารณาก่อนเลยครับ
อ้าวนิมนต์
อาจารย์ครับ อาจารย์มาอยู่กี่วันครับ อ๋ออาจารย์มาปลีกวิเวกหรือเปล่าครับ มาพักเหรอครับ ครับ
ใส่ถุงไปเลยก็ได้
อาจารย์เลือกก่อนเลยครับ
เนี่ย ผมไม่เห็นไม่เห็นอันไหนที่น่าสนใจ
นี่อาจารย์มันมันมีแต่ของผมก็เลยว่าผมกลัวอาจารย์ฉันแล้วเดี๋ยวจะยุ่ง
ท่าน ไม่ไม่เอา
อันงั้นอาจารย์อาจารย์ก่อนเลยครับ
เออ
อาจารย์ไม่เลือกครับ อาจารย์เลยครับอาจารย์เลยครับ
ท่าน ท่าน เอา ใส่ถุงไปไหม ใส่ถุงหรือใส่บาตรอ่ะ เลือกเลือกเอา ต้องไปเห็นความต่างกัน
ครับ ผม